สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมภาษา C ในการคำนวณเกรดนะครับ ซึ่งมีหลักการทำงานของโปรแกรมดังนี้นะฮะ เราจะรับค่าตัวเลขมานะ รับค่าตัวเลขมาสองจำนวนนะครับ รับค่าตัวเลขมาสองจำนวนแล้วมารวมกัน แล้วทีนี้ถ้าตัวเลขที่รับมานะ ค่าที่ได้นะครับ มันอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ให้แสดงเกรดสี่นะครับถ้าอยู่ในเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เกรดสาม หกสิบถึงหกสิบเก้า เกรดสอง และ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เกรดหนึ่ง จากนั้นถ้าคะแนนอยู่ระหว่างศูนย์นะ ย้ำว่าระหว่างศูนย์ถึง สี่สิบเก้า นะครับ ให้ได้เกรดศูนย์นะครับ แต่ถ้าคะแนนบวกกันแล้วเกินนะ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ให้โปรแกรมแสดง error นะ เดี๋ยวมาเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ โปรแกรมโครงสร้างภาษา C ก็ที่รู้กันนะ ก็คือ include เรียกใช้ไฟล์ที่ชื่อว่า stdio dot h ขึ้นมาทำงานนะครับ จากนั้นก็สร้างฟังก์ชันหลักขึ้นมาทำเพื่อทำการเขียนโปรแกรมต่อไป ทีนี้ก่อนจะเขียนโปรแกรมรับค่าเราจะต้องประกาศตัวแปรก่อนนะฮะ int a มาเก็บจำนวนที่หนึ่ง int b มาเก็บจำนวนที่สอง int ขออนุญาตแยกเลยนะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะฮะ int sum มาเก็บผลรวมนะ จากนั้นเราทำการใช้ฟังก์ชันอะไรครับ scanf อ่าคำสั่งนี้ scanf เปอร์เซ็นต์อะไรครับ เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d จากนั้นใส่คอมมาอย่าลืมนะ จากนั้นชื่อตัวแปรที่จะเก็บก็คือ a นะฮะ หมายความว่าเราจะเก็บสแกนและเก็บไว้ที่ตัวแปร a นะ ตัวที่สองก็เหมือนกันครับ copy เลยครับ จะได้ง่ายฮะโอเค เปลี่ยนเป็นตัวแปร b นะ แสดงว่ามีการสแกนสองครั้งเนาะ ต่อไปเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการเอา a มาบวก b นะฮะ มันมีวิธีการทำหลายวิธีนะ เดี๋ยวลองแบบนี้ดูก็ได้ อ่า มา int ข้างล่างเลย int sum เท่ากับ a บวก b นะ ความหมายก็คือเอา a มาบวกกับ b แล้วเก็บไว้ที่ตัวแปร sum เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลย จากนั้นลองปริ้นค่าออกมาดูซิว่าไอ้ที่บวกกันมาเนี่ย มันถูกต้องไหม ควรจะนะฮะ ควรจะเช็คนะฮะ เท่ากับเปอร์เซ็นต์อะไรครับ แน่นอนนะ เรา int มาแล้ว เราก็ต้องเปอร์เซ็นต์ d นะฮะ print เปอร์เซ็นต์ d print ตัวไหนออกมาก็คือตัวแปร sum นั่นแหละ print ตัวแปร sum sum ออกมาชมก่อนนะฮะ เสร็จแล้วกด save นะ อย่าลืม จากนั้น compile and run ดูฮะ กรอกนะ เอาเลขง่ายๆนะ เอา สิบ บวกสิบ ปั๊บได้ยี่สิบโอเคแสดงว่าโปรแกรมทำงานปกตินะทีนี้เงื่อนไขเราบอกว่าอะไรครับนี่ เงื่อนไขเราบอกว่าตามนี้เลยนะฮะ ทีนี้เราจะเขียนโปรแกรมจากข้างเงื่อนไขข้างล่างหรือข้างบนก่อนก็แล้วแต่เราจะสะดวกเลยนะ เดี๋ยวในที่นี้ขอเอาเริ่มตั้งแต่ ด้านล่างก่อนแล้วกันนะถ้าเลข บวกกันและเกินหนึ่งร้อยนะฮะให้แสดงคำว่า error นะ ทีนี้เราก็มาเขียนโปรแกรมนะ ถ้าก็ if ไง ถ้าโปรแกรมบวกกันแล้วก็คือ sum ถ้าตัวแปร sum มีค่า มากกว่าหนึ่งร้อย เงื่อนไขได้แล้ว ให้มันทำอะไรครับ ปีกาเราต้องมาแล้วล่ะ ให้มันแสดงคำว่า print อ่า print f ไม่ใช่แสดงคำว่า print นะแสดงคำว่า error ด้วยคำสั่ง print นะ backslash n หน่อยให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ทีนี้อยาก test ไหมฮะที่จริงการเขียนโปรแกรมต้อง test เรื่อยนะ compile and run เลยครับ test เงื่อนไขแรกก่อนเลยเอาเอา เจ็ดสิบ บวกเจ็ดสิบมันเกินร้อยแน่นอน ปั๊บ เห็นไหมฮะ sum เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้น error ข้างหลังทำไมต่อท้ายเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ คำสั่งให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ไง error เห็นไหมฮะ กด save ทีนี้เมื่อเงื่อนไขแรกเสร็จแล้วทำงานแล้วเราก็เขียนต่อไปครับ เริ่มไป ถ้าคะแนนที่รับมา อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่สิบเก้านะ ศูนย์ถึงสี่สิบเก้า ให้มันแสดง อะไรครับ เกรดศูนย์อุ้ยง่ายจัง นะ แล้วก็ if ต่อเลยฮะ ก็มันบอกว่าถ้าเนาะ if ต่อเลยฮะ if อะไรฮะเงื่อนไขบอกว่าเนี่ยเห็นไหมลืมแล้ว บอกว่าระหว่างศูนย์ถึงสี่สิบเก้าอ่ะเราจะเขียนยังไงระหว่างศูนย์ถึงสี่สิบเก้าก็ตัวแปรซ้ำ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ และ ตัวแปรซ้ำ น้อยกว่า หรือเท่ากับ อะไรครับ สี่สิบเก้า นั่นก็หมายความว่ามันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่สิบเก้า ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไรครับ แสดงเกรดศูนย์ใช่ไหมฮะ อ่าก็ปริ้นมาเลยฮะอ่า ก็มาเลยนะ แล้วก็ปริ้นได้เลยเนี่ย ปริ้นอะไรออกมาทีนี้ ปริ้น ศูนย์ พิมพ์ศูนย์ตัวใหญ่ๆเลย ทีนี้เราก็ทดสอบเลยครับ ไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องเขียนเสร็จนะครับ ทดสอบเลย ปั๊บ error อ้าว error เพราะอะไร น่าจะ วงเล็บปีกกาของเราเนี่ยมันน่าจะเกินมาหรือเปล่า นะ อ่า compile run ใหม่ปั๊บ run ขึ้นมา ลองใส่ยังไงให้ค่ามันอยู่ศูนย์ถึงสี่สิบเก้าอ่าใส่ยี่สิบ บวก สามสิบเอ้ยเกิน บวกยี่สิบเป็นสี่สิบอ่า ปั๊บเห็นไหมฮะ sum เท่ากับสี่สิบแสดงเกรดศูนย์เห็นไหมเนี่ย ง่ายๆ ทีนี้ เงื่อนไขต่อไปก็คงจะเดากันออกแล้วนะว่าต้องทำอย่างไร นะ เดี๋ยวนึกพวกเราลองทำกันเลยนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีครับ